นางน้อยคนสวยน้องละ
แม่นหยังไอ้เป่า
ให้อ้ายถามเนี่ยอันซุมผู้สาวที่มาเล่นนำตัวมื้อวานสามสี่คนหั่นหมู่โตบ่
แม่นเป็นหยังล่ะ
ติดต่อให้อ้ายเนี่ย
แม่นผู้ใดละบาดนี่
เอ้าอันน้องผมยาวๆเป็นตาฮักตาฮักหั่นแหม
โอ้
อันผู้ใส่เสื้อลายๆหั่นแหม
โอ้สาวดาหั่นบ่
เออนั่นละนั่นละปาดคนอีหยังซะมางามคักแท้ซื้อก็เป็นตาฮักพอแห้งล่ะน้องด่าผู้สาวไอ้เป่าคืออยู่ได้ล่ะเนาะ
พวนคันเพิ่นได้มากแน่อีหยังก็คือเพิ่นเบิด
ซื้อก็ซื้อม่วนเหลือให้น้องด่าว่าดีแหมซื้อจริงเพิ่นว่าจังไดหือ
ซื้อนายศักดาตัว
เป็นตาฮักฮะ นายศักดา
เออ
เออ อย่าว่าเถอะเว้ย
ข่อยก็ว่าสมกันอยู่เด้เจ้ากับมันน่ะมีนายออกหน้าคือกันพร้อม
ภาคจอตามึงเอ้ยกูละคิดดังประสันบาสิว่าละนายศักดาว่านี่แหม โอ้หนีก็ดอก
อ้าวเอาอยู่บ่เบอร์เขานี่สิเอาให้นี่
บ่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 
เจ้ามานอนหยังอยู่นี่เฒ่า เข้าไปนอนในบ้านปะ
บ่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  นอนอยู่นี่ก็ดีได้อล่ะมันเย็นดีได้อล่ะ กลับมานอนนอกห้องกัน เสียตายแต่เงิน
เอ้า บ้าตีบ้านกับของสิเสียเงินจังได
เอาก็กดไม่เจ้านั่นดิ คันข่อยกลับมานอนในห้องยามใดหั่นให้หยอดกระปุกเทื่อละพัน เอาเปรียบกันโพดติ่งคิงแน่ก็บ่ได้ ถามว่าตายแต่เงินเฮ้ย
อืมกับเมื่อวานนี่เด้ข่อยก็ให้เจ้ายืมแล้วเด้เฒ่าอันนี้ตั้งหาลอยเพิ่นเอาเปรียบกันจังใดปะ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 ไปนอนในห้อง
บ่บ่บ่อยู่นี่ล่ะขี้คร้านเป็นหนี้คนเว้ย
จะแม่นเพิ่นบ่หาวบ่หันเนาะท่านชาย ท่านสั่นน่ะมื้อนี้ข่อยเลี้ยงกันแล้วกัน
นั่นแล้วว้าย สิเลี้ยง
เออ
เออ เออมันต้องจังซี่แม่ นี่แหละเขาเรียกว่าขึ้นกำไรให้สามี
เฒ่าห่า
อยู่นำกันอย่าเอาเปรียบกันเลยไหม
ข่อยไปเปิดแอร์กันเด้อเฒ่าอันนี้
เออ
รีบตามไปเด้อ
เลี้ยงอีหลีเห็นบ่
อืมเลี้ยงอีหลี
ข่อย
ตามไปเด้อตามไปเด้อ
หน้าใกล้กันไว้ใจกับอะไรรักนั่นรักนี้
กูรักไอ้หยังมึงใส่เถิง
บ่รักจังไหนกูปลูกน้ำไม้ไว้รักแดนเกิดไปนอนไปทางนั้นมึงมึงไปซับไปแจงทำเองหยัง
โอ้ยขอโทษเด้อกูไม่ได้สับนะ
มึงว่าทับกูได้สิทับกูเห็นเปียกอยู่แถงมามึงคุณน่ะ
กูหักเอา
นี่ป๋ากินแจงมาใหม่กูมึงสั่งว่าจะหากินแท้
ขอโทษหลายๆกูไม่ได้แกง
มึงว่าแจงลูกหลานมึงสิแจงเป็นบ้านนั่นน่ะ
กูสูบเอาน่ะนะ
เฉียงรวบรวบเป็นจะช่างเนาะคันว่าปูกูจะสิกะลักไปไว้หน้าเจ้าของไตเงาเงาอยู่
โอ้ยแล้วมึงจือกูมึงได้จังได
เรียกอย่างสิตื้อมาได้ปูกูมันยังเสด็จบนโตอ่ะ
อาระบัดมึงลักขบกวงไปปล่อยหน้ามึงเอา
มึงจะได้จังไรละกบมึง
ปากไปเป๊ะขบกูเบิดนั่นละ
นี่หามึงกบแมงมาไหนปากจอนไม่หัน
อันปลาขวัญอยู่แก่หน้ากูมึงเอาไปหยังมึงเอาไปหยัง
ปากขอนอยู่สายน้ำมันสิแหงจากปากกูมันตายแดกกูเลยกลัวมาแม่หน้ากูเนี่ย
แล้วมึงเอาของคนมึงคือบ่บอกคนบอกกล่าวคนแหน่
กูก็จะบอกมึงอยู่นั่นเด้
มึงบอกกูย่านไหน
กูจุดธูปบอกไอ้บอก กูนี่มันคนใจบุญได้ป่ามึงมาแล้วกูสิหมกไปจังหันกูเลยเสียเบิกมันจางคือเข้มมันแสบกูเลยกินเบิดซื่อๆ
แล้วมึงสั่งบ่อายหยำแท้กินของคนนั่นแหม
เสียใจเด้อกูบ่ได้ยำเด้อ
ว่าได้หยำมันจะลงท้องกูได้จังไหน
กูลิเลียหรือเก่าอ่ะ